ต่อนะคะจากเดิมบอกว่ายอดหนี้อยู่ที่ 850,000 ดอกเบี้ย 8% เป็นเวลา 5 ปี กรณี 6.1 บอกให้หาเงินผ่อนจ่ายเท่ากันทุกปลายปีนะการจ่ายเท่ากันทุกปลายปีแสดงว่าเราต้องหายอด PMT ออกมาก่อน นะคะโดยที่เราจะเซตไอตัวยอดหนี้ 850,000 ตรงนี้ให้เป็น PV นะคะเนื่องจากว่านะคะยอดหนี้จะเป็นมูลค่าเงินปัจจุบันทำสัญญาก่อนนะคะแล้วการเป็นหนี้ค่อยเกิดขึ้น เซต FV เป็น0 Compute PMT ได้ 212,887.99 แล้วเมื่อสร้างตารางแล้วเขาบอกว่าจ่ายตอนไหนต้นหรือปลาย ต้นหรือปลาย ถ้าปลายเงินมันจะเริ่มผ่อนตั้งแต่งวดที่1ถึง N ปลายปีเนี่ยผ่อนงวดที่1ถึง N ดังนั้นปีของเราก็จะเริ่มแต่งวดที่1งวดที่2งวดที่3งวดที่4ถึงงวดที่เท่าไหร่5เพราะมันผ่อนทั้งหมด5ปี ช่องเงินกู้ต้นงวดอาจารย์จะเซตเป็นคอลัมน์ที่1เงินผ่อนชำระเป็นคอลัมน์ที่2ดอกเบี้ยเป็นคอลัมน์ที่3เงินต้นชำระ นะคะเป็นคอลัมน์ที่4และเงินกู้ปลายงวดคงเหลือเป็นคอลัมน์ที่5ใส่ไอตัว 212,000 ตรงนี้ไปก่อนเนี่ย ใส่ช่องไหนเนี่ยไอ PMT เนี่ยเดี๋ยวลองอ่านหัวตารางซิรู้ไหมช่องไหน เงินผ่อนชำระถูกต้องใส่ตั้งแต่งวดที่1ถึงงวดที่5เท่ากัน และใส่ช่องเงินกู้ต้นงวด เงินกู้ต้นงวดก็คือยอดหนี้เริ่มแรกอะยอดหนี้เริ่มแรกเราเท่าไหร่ ใส่ลงไปในปีที่1จากนั้นมาวิเคราะห์ช่องเงินผ่อนชำระ ไอ้คำว่าเงินผ่อนชำระเนี่ยเงินที่เราจ่ายให้กับแบงก์มันจะประกอบไปด้วยเงิน2จำนวนจำนวนแรกคือดอกเบี้ยจำนวนที่2คือได้ใช้คืนเงินต้น ในเงินต้น 850,000 เราจ่ายไป 210,000 เนี่ยไม่ใช่ไปลดเงินต้นทั้งหมดนะ แต่ว่าส่วนหนึ่งจะมีดอกเบี้ยดังนั้นเราต้องคำนวณดอกเบี้ยมาก่อน ดังนั้นการคำนวณแรกจะเริ่มตั้งแต่ช่องดอกเบี้ย ช่องที่1ช่องที่2ไม่ได้คำนวณนะเกิดจากการใส่อะไรลงไปเลย ใส่ตัวเลขใส่จำนวนเงินไปเลยดังนั้นคำนวณจะเริ่มแต่ช่องนี้ นะคะ คิดยังไง วิธีการคิดยอดดอกเบี้ยเป็นเท่าไหร่ให้เอาเงินกู้ต้นงวดไปคูณกับอัตราดอกเบี้ย แสดงว่าเราจะเอาช่องที่1คูณกับกี่เปอร์เซ็นต์ 8% คำนวณออกมา เป็น 60,000 เท่าไหร่ 68,000 งั้นไอ้ที่เราจ่ายไป 212,887.99 จะเป็นดอกเบี้ยอยู่ 68,000 ที่เหลือจะเป็นอะไร เงินต้นชำระดังนั้นช่องที่4ของเราจะเกิดจากช่องที่2ลบช่องที่3 212887.99 ลบ answer คำตอบได้เป็น 144,887.99 ช่องถัดมาเป็นช่องที่5เงินกู้คงเหลือเท่าไหร่คิดยังไง ให้เอาเงินกู้เดิมคือเท่าไหร่ 850,000 ไปลบกับที่ได้จ่ายชำระ 140,000 ดังนั้นช่องที่5จะเกิดจากช่องที่1ลบช่องที่4 850,000 ลบ answer ได้เท่าไหร่ 705,112.01 มาละเสียงทีมชาติเริ่มมาละ ทีมชาติกดเร็วๆเลยนะ อ่ะเอาปลายงวดมาเซตเป็นต้นงวดปีถัดไปดังนั้นต้นงวดปีที่2ก็คือเลขอะไร 705,112.01 แล้วก็ repeat ทำซ้ำทำแบบเดิมอ่ะเอายอดนี้ไปคูณด้วยอัตราดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ 8% เอาคูณไป 8% จะได้เป็น 56,408.96 เอาช่องที่2ลบช่องที่3จะเหลือ 156,479.03 หาเงินกู้ปลายงวด เอาช่องที่1ลบช่องที่4เหลือ 548,632 จุดเท่าไหร่ 98 ยกยอดมาเป็นงวดที่3คูณดอกเบี้ยไป 8% 43,890.64 เอาช่องที่2ลบออก เหลือ 168,997.35 เอาช่องที่1ลบออกเหลือ 379,635.63 ยกยอดมาเป็นปีที่4แล้วเอายอดนี้คูณกี่เปอร์เซ็นต์ 8% ได้เป็น 30,000 เอาช่องที่2ลบออก อย่ากดเลขผิดเลยนะกดเลขผิดนี่เซ็งเลยนะ 182,517.14 เอาช่องที่1ลบออกได้เป็น 197,118.49 ยกยอด คูณไปสังเกตไหมเฮ้ยงวดสุดท้ายอ่ะเงินต้นหรือยอดหนี้มันเหลือ190,000เองแต่ปรากฏว่าต้องผ่อนเท่าไหร่ 200,000 นะรู้ไหมเพราะอะไรเพราะมันยังมีเหลืออะไรด้วย ใช่อ่ะดูซิดอกเบี้ยมันเป็นเท่าไหร่ 15,769.48 เอาช่องที่2ลบออก 197,118.51 เหลือไหม เหลือนะเหลือ0 จุดเท่าไหร่02เหตุผลเพราะว่าเราจ่ายมาแล้วมันเกินไงดอกเบี้ยมันก็เลยจ่ายเกินไป 0.02 นะคะแต่ถึงเวลาคุณเป็น run spreadsheet นั้นเลขจะตรงเป๊ะ อ่ะคราวนี้นักศึกษาลองรวมช่องที่2ช่องที่3และช่องที่4เดี๋ยวอาจารย์รวมช่องที่2ให้ นักศึกษาไปช่วยกัน3กับ4ออกมาอย่าให้ผิดเลย นะอันนี้ช่วยแล้วนะเนี่ยจริงๆไม่ต้องช่วยก็ได้นะ อ่ะได้ 1,600,000เสร็จละ1 ล้านพูดเสร็จก็กดเสร็จพอดี อ่ะช่องดอกเบี้ยบวกซิได้เท่าไหร่214,019.93 ช่องเงินต้นชำระ ทุกคนพร้อมใจกันคิดแต่ช่องดอกเบี้ย ช่องเงินต้นชำระเลขมันเป็นหลักแสนนะอาจารย์ โอ้คิดช้าสิแต่อาจารย์คิดเสร็จแล้วอะ ได้85ไหม850,000ไหมลองดูซิ .02 เปล่า จุดเท่าไหร่นะ0 0อะไรนะโทษทีไม่ได้0 0 2ไหม02ใช่ไหม ตรงนี้กำลังจะบอกอะไรเราตรงนี้กำลังจะบอกว่าไอ้เงินที่ผ่อนไป 212,000 กว่าๆเนี่ยจำนวน5งวดเงินที่จ่ายไปจะเป็น 1,064,000 เห็นไหม แต่ทั้งที่จริงๆเรากู้แค่ 800,000 เท่าไหร่เอง 850,000 แสดงว่ามัน ที่เหลือมันก็คือดอกอะไรนั่นเอง ดอกเบี้ยอยู่ที่ตัวนี้เลย 214,439.93 แล้วถ้าเราสังเกตให้ดีจะเห็นว่าในช่วงแรกๆของการผ่อนดอกเบี้ยจะเป็นยังไงมากไหม เงินที่เราจ่ายไปเราจะไปโปะดอกเบี้ยหมดอย่างดอกเบี้ยบ้านอาจารย์นะที่จ่ายไปงวดละ 12,300 นะเป็นดอกเบี้ยอยู่ 8,000 ที่เหลือได้จ่ายเงินต้นคืนแค่ 4,000 เอง นะเป็นอย่างนี้อยู่3ปีอะนะคะหลังจากนั้นช่วงท้ายๆเนี่ยดอกเบี้ยจะเริ่มลดลง งั้นเป็นไปได้เราจ่ายปุ๊บเขาขอดอกเบี้ยเราไว้ก่อนละ อ่ะถัดมาทำ 6.2 ต่อ